อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิปนะครับสำหรับ Arena ทีมถึกโดยเฉพาะนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะโอเคสำหรับ ใครที่งงๆว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเป็นยังไงนะครับทีมถึกณปัจจุบันนี้นะครับก็ทีมที่ผมจะเล่นนะครับเป็นทีมถึกประเภทหนึ่งนะครับที่นิยมใช้กันนะครับเขาเรียกทีมถึกสถานะเป็นทีมถึกสายเทคนิคนะครับก็ ตอนนี้ที่1นะครับ เป็นทีม speed นะฮะเป็นทีมแบบนี้นะครับส่วน ที่2นะครับก็เป็นทีมถึก ที่เป็นแบบเดียวกับที่ผมใช้เลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าของผมห่วยกว่าเยอะมากนะครับก็เนี่ยตอนนี้ arena ผมอยู่ประมาณนี้นะครับ rank ก็ประมาณเนี่ย1,500นะครับ แต้มประมาณ 4,381 ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเซิร์ฟคริสนะครับแล้วก็ทีมที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นทีมนี้นะฮะสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้ครีสนะครับเพราะว่าครีสเนี่ยมันช่วยเพิ่มโอกาสในการติดสถานะต่างๆนะครับให้กับฝั่งตรงข้ามหมายความว่าถ้าเรา ตีติด death อะโอกาสติด death อาจจะเยอะขึ้นคือฝั่งตรงข้ามจะโดนติดสถานะง่ายขึ้น พูดในอีกทางนึงก็คือ เรามีโอกาสที่จะตีไปแล้วติดสถานะมากขึ้น พูดไปพูดมาแม่งก็เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวส่องของกันนิดนึงดีกว่านะฮะ โอเครูดี้ผมนะครับก็ใส่1 คี1จุดอ่อนนะครับเกาะ2เลือดนะครับประดับจะเป็นเลือดนะครับแล้วก็ใส่ชาเข้าไปซ้อนนะครับ ส่วน gem ก็จะเป็นลด block damage นะครับเคาน์เตอร์แล้วก็บล็อกนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับเป็นของรักของรูดี้นะฮะ แล้วก็ผมอัพเลเวล50นะครับเพิ่มเลือดกับเพิ่ม defense ไปนะครับแต่ยังไม่ได้อัพพวกการสถานะอะไรต่างๆนะครับก็คือ มีของแค่นี้นะฮะอัพไปก่อนนะฮะ ต่อไปครับ Chancellor นะครับของยังห่วยแตกมากครับเลเวล50แล้วแต่ยังไม่ได้อัพพวกค่าสถานะเพิ่มเลยนะฮะก็ว่าเดี๋ยวจะไปอัพเหมือนกันนะครับตอนนี้พอใช้ได้นะครับอยู่ 4,300 พอชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ก็นี่นะฮะ2เลือดนะครับ2 speed นะครับแล้วก็เป็นประดับเลือด ซ้อนด้วยประดับชานะครับ ใส่บล็อกนะครับเคาน์เตอร์แล้วก็ดูดเลือดครับอันนี้จะเป็นบล็อกนะครับสำหรับ Chancellor ของรักนะฮะ ต่อไปสไปซ์นะครับ50แล้วนะครับอัด attack ไปแล้วนะครับว่าจะอัดเลือดกับ defense ต่อนะครับแต่ว่าตัง กับของยังไม่ค่อยมีนะครับว่าจะไปอัดคริสตอน50นะครับก็เลยเดี๋ยวเราอัดคริสให้เสร็จค่อยมาอัดสไปซ์นะฮะก็อาวุธจะเป็น2คริเลยนะฮะ2เลือดนะครับ ประดับจะเป็นเดทนะครับแล้วซ้อนด้วยประดับรู้สึกจะเป็นประดับอะไรวะ ประดับ ชานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ crit damage นะครับ จุดอ่อนนะครับแล้วก็บล็อกนะครับประดับจะเป็นไม่ใช่ไอของรักจะเป็นบล็อกเหมือนกันนะฮะ ไอรีนนะครับเพิ่ง40เองนะฮะอาวุธ2 speed นะครับใส่2เลือดนะฮะแล้วก็ประดับเนี่ยเป็นชุบระบวก death นะครับ อันนี้จะเป็น total damage นะครับหรือว่าพลังโจมตีรวม block rate แล้วก็ crit damage นะครับ ส่วนของรักเป็นเพิ่มบล็อกนะฮะ โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดผมไปกดคีย์บอร์ดออกมาทำไมนะฮะ โอเคต่อไปนะครับพี่คริสนะครับนี่คือตัวเอกของเรานะครับ เนี่ยอีกเลเวลเดียวนะฮะเดี๋ยวรอตัวแจกนะครับก็นี่นะฮะ2 speed นะครับ2เคาน์เตอร์นะครับแหวนชุบนะครับโดยที่ว่าชุบมีซ้อนประดับ death เข้าไปด้วยนะครับเพิ่ม heal นะครับเพิ่ม counter rate แล้วก็ตีดูดเลือดนะครับอันนี้ จะเป็น เพิ่ม heal นะครับจริงๆผมอยากใส่บล็อกเลยนะแต่ว่าเผอิญนะครับยังหาบล็อก ดีๆแบบบวก5มาใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้มีบล็อกจะเอามาใส่แทนดูดเลือดนะครับ โอเคนี่ก็เป็นของที่ผมใช้นะครับในการไต่ arena ขึ้นมา 4,300 นะครับส่วน passive เนี่ยก็จะเป็นแบบทีมถึกนะครับผมจัดแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าใครสงสัยก็ตามนี้นะครับผม ทั้ง4หน้า โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราไปลองลุยกันดีกว่านะครับ
승리의 등불을 지피겠습니다.
มานะครับ เอาละครับเจอทีมถึกเหมือนกันนะครับ เอาละครับเราเปิดด้วยเร่ง turn ก่อนนะครับ skill ไอรีน3เป้านี้จะเร่ง turn ทะลุ buff นะครับ โอ้โหเขาไม่น้อยหน้าครับ <laughs> ขามาสวนเร่ง turn กับไอชิบหายนี่เอาเดทไปแดก อึ๊บยกโล่สักนิดนึงนะรูดี้นะเดี๋ยวติดสถานะนะฮะ
모든 것을 꿰뚫 는
เอาละครับออรี่มัน ออกเร่ง turn มาอีกแล้วครับ
이야.
เจ็บเจ็บโอ้โหโคตรแรง เอ้ยนี่เนี่ย มันยังไม่ติดเดทนี่หว่าลืมไปเอาละครับ เจ๊หอกนมเด้งปลาหอกเข้าไปครับโป้งป้างโป้งป้างติดใครบ้างครับเอาละครับได้ขามากับสไปซ์มา โอ้โหแม่งจัดเดทมาแล้วไงกูซวยละโอ้ย โอ้โหคิดตูติดไปหนึ่งที เอ้ยนี่คอได้กลับไปครับได้คาม่ามาหนึ่งตัว ซ้ำเข้าไปไม่ตาย โอเคครับเราโดนเดทกลับมาเหมือนกัน โอ้โหไอรีนได้ skill ไว้อย่างเร็วนกไฟยืมลาเชลมาแล้วใช้คุ้มจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดยังไงโอ้โหติดไปกี่ตัววะ
우아 한 움직임으로
อย่าเปิดกระโปรงทุบหัวเราได้โปรดอ้า โอ้โหลองรูดี้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคริสผม คอยโป้งแม่งโคตรอึด ออรี่50นะฮะไม่ใช่ขี้
수
อันนี้นี่เจ็บผมบอกเลย
가 능한 법이 에요.
โอ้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 ชิปเป่งแล้ว ชึบ skill มันหมดยัง
태워버릴 거야.
เหลือหน้าจาว่ะโอ้ย นั่นไงโดนสะท้อนตายไปนี่ติดชา นั่นแหละสไปโตะ ขอ let it go สวยๆ นะครับ เรียกแม่แล้วปล่อยน้ำแข็งโปปาเข้าไป เอาว่าได้ฮิวหน่อยนึงนี่ไงเร่ง turn เข้าไปครับเก็บนาจาไปอีกตัว อย่าติดอย่าติดโอ้โหไม่ติดว่ะนี่เนี่ยมึง เอ้ยยังไม่ติดยังไม่ติดโอ้โหทนทานเหลือเกินครับโอ้โห คิดเรา play of the game อีกแล้วเหลือคิดตัวเดียวมึงตายแน่นอนมึงตาย มึงตายได้แล้ว โอ้โห มึงยังเด็ดได้อีก ไม่เป็นไรมันชุบมาเอาละครับชันดูนะครับสิ่งที่เรียกว่าทำไมเรียกชัน ถึงเราเอาชันเซเลอร์มาลงนะครับเพราะมันแบบนี้ยังไงล่ะ ส่วนส่งวิญญาณโอ้ห้าตัวกลับหลุมกลับบ้านไปเลยนะ อ๋อเนี่ยแหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมชาร์เซเลอร์มันถึงโคตรเทพซ่านะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ โอ้อยากจะเปิด Play of the Game ให้กับชาร์เซเลอร์เหลือเกินนะครับ สงสัยอันนี้ทีม speed หรือเปล่าทีมถึกนะครับคราวนี้ถึกลิงด้วย มาดูกันครับชึบตบเข้าไปหนึ่ง ตบเข้าไปสองยังไงครับดูดีบอกยกโลเลยแล้วกัน โอ้โหไอลิงเขาเร่ง turn เลยโคตรรู้งานรูดี้เร่ง turn บ้างได้ไหม โอ้อยากเร่ง turn อ่ะ โอ้โหจะจิ้มเยอะดิเจ็บนี่แหละโอ้โหสั่งได้ครับบอกเลยว่าเกมนี้สั่งการด้วยเสียงนี่ฮะการสถานะมึงหมดแล้ว มามึงมา นี่ไงโดนสะท้อนสถานะไปดิ สไปไม่ต้องออกเยอะก็ได้นะให้คริสเขาออกเถอะ ได้โปรด นั่นไงอีป้าอย่าโอ้ยมันแรงโว้ย ป้าแรงจริงนะผมบอกเลยนี่ยังโดนสะท้อนสถานะกันไปรัวๆและชันเชลเลอร์กระโดดไปแรงตามเลือดเลือดเยอะโดนหนักโดนไปดิ โหโคตรเบาทำไมมันเบาจังวะ อีลิงอย่าเร่ง turn skill นี้ลิงจะเร่ง turn 3 turn ด้วยนะฮะโอ้โห เจ๊หอกตามมันไม่มีการสถานะแล้วขอ5ตัวได้ไหม ได้กี่ตัวโอ้โหก็ยังดีเอ้ย skill นี้มันแรงอยู่ปะวะจำได้ว่า skill นี้มันแรงตามด้วยโอ้โห โอคิวล่านี่หนักจริงว่ะเอาละช็อตเสร็จแล้วก็แช่ต่อ โดนไหมนั่น น้ำแข็งใสรู้จักน้ำแข็งใสเอ้ยอันนี้ fix damage ปะวะ โอ้ไม่ใช่อันนี้ชาโอ้โห เอ้ยชิบหายแล้ว นี่มันสงครามสถานะนะฮะนี่ของเกาหลีมันเป็นอย่างนี้นะผมบอกเลยสถานะยัดกันรัวๆ โอ้ย เอ้ย เดนเข้าไปสไปลงไปกอง โหยังมีเกิดอีก โอ้ยชิป ขอน้ำแข็งให้หน่อย เอาแต่ติดชาอยู่ปะวะ นั่นไงซวยเลย แม่งชิบหายแล้วครับ อันนี้ซวย ไอ้ โอ้โหดูที่ติดเดทอีกเวรละเวรละ
정의다.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ดีนะไม่โดนเดทเอ้ยเนี่ยเอาคืนไปอื้อ โอ้ไอรีนอีก2ชีวิตเลยเหรอ ผมว่าอันนี้เราอาการหนักแล้วครับ
어머니
จังหวะออก skill เขาดีกว่านะฮะรอบนี้โดนอูคิวล่าหนักมากนะฮะ โอ้ my god โอ้โหจบเลยครับ
포기해.
นี่แหละครับทำไมผมถึงเกิน4 4ไม่ได้ทันทีนะฮะ คือมันจังหวะออก skill มันมีผลมากนะครับสำหรับเวลาทีมถึกเจอทีมถึกเนี่ย คือถ้า ใครเปิดเดทสวยๆก่อนนะครับหรือว่าแบบเก็บตัวหลักฝั่งตรงข้ามได้ก่อนเนี่ยคือพลิกเกมได้เลยนะครับ มาอย่าไปกลัวมา ทีมถึกแล้วเว้ย มาดิ คิส นี่ไงมาถึงก็เล่นก่อนเลยเอาการสถานะออกไป เอ้ยมันไม่มีการสถานะปะวะ เขาไม่มีการสถานะนี่หว่าแต่เขาใส่มาไปอ๋อก็ว่าทำไมมันไม่ติดสถานะ โอ้โหอย่างนี้น่ากลัวกว่านะฮะ อีทีมถึกแบบเนี้ยผมโคตรเกลียดเลยนะแบบถึกแบบ เขาเรียกว่าไงอะ คือมันถึกมากอะ แบบถึกแบบมีคาม่านี่แบบรุนแรงมากนะครับบอกเลย ดู damage นะ ไม่ใช่เบาๆอ่ะโอ้โห ดีนะคริสยังไม่นอนหนึ่งชีวิต
나의 거마
มันต้องเจอ skill นี้แหละแรงหน่อยโป้งปางโป้งโอ้โหไรอันมันหลบผิวจังวะทำไม
약부시
นี่มันกล้าหาญหรือเปล่า <laughs> อึส นี่ไงติดไปกี่ตัว3ตัวก็ยังดีวะ โอ้โหโคตรแรง
이것이 어머니
มันมีชาร์เจอร์ไหมถ้ามันมีนี่ชิบหายนะฮะบอกเลยมันลบบับ
다음에는
โอ้โหมันมีประดับชุบกันทั้งทีมแล้วกี่อันวันนั้นน่ะ4อันเลยนั่นน่ะ โอ้โห โคตรโกงอ่ะ
스르 오스킨스
เมื่อกี้แบบโคตรโกงแม่งลุกขึ้นมากันทั้งทีมเลยไอชิบหาย ช็อตให้ติดช็อตให้ติดได้ไหมไอริน โอ้ช็อตชาร์เจอร์ไม่ติดชิบหายแล้วครับนั่นไงแม่งชักดาบส่งคิดกูกลับบ้านโอ้ ยากเลยครับคือตัว damage ผมอ่ะคือคริสไม่ก็สไปค์นะครับ คือถ้าตัวหนึ่งแต่ตัวตายไปทั้งคู่แล้วเนี่ยโอกาสชนะนี่แทบไม่มีเลยนะ เนี่ยไอรีนผมแบบ <laughs> damage ไม่มีนะฮะ ต้องรอนกไฟอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ณจุดนี้
나의 거마
นี่ไงได้นกไฟอยู่ได้นกไฟอยู่ ลุ้นแล้วครับลุ้นนกไฟ เท่านั้น จังหวะนี้ นั่นไงไม่ติดเลย <laughs> เอา รูดี้ ตะกี้ถ้าเกิดนกไฟติดกันหมดนี่คือได้อยู่นะชาร์เซเลอร์ดันไม่ติดเนี่ยสิ
내가 정의다.
โหโดนสะท้อนครับแบบนี้ ไอรีนผมยังเหลืออีก2ชีวิตมาลุยหน่อย โดนสะท้อนตายไปโอ้โหอาร์เทเลอร์อีกชีวิตหนึ่งโอ้ย
나의 거막. 나의 거막.
ยอมใจเงียบเลยนะ <laughs> คนภาคนี่เงียบเลย <laughs> คนภาคบอก กูไปไม่ถูกเลย รู้สึกว่าเพลงประกอบมันไม่ใช่นะครับหรือเราเปิดเพลงโจโกโบเป็น theme song ของเรา
정의다.
นะฮะเปิดมาชนะ1เกมนะฮะรอได้อยู่เกมเดียว อึส
랜스드 레 파워.
ไม่ได้นะครับผมว่า เราขาดเพลงครับ เราไม่เพลงโจโกโบเราจะสู้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วครับเราต้องเปลี่ยนเพลงนะครับ เพลงมันไม่มงคล <laughs> มาอุ้ย ทำไมมันแพ้อย่างนี้นะครับไปไม่ได้ นะฮะขอยืมกล้าหาญมาพูดเลย
일 멈출 필요가 있나?
ตื้อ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 มาทีม speed มาครับโอ้โหแถว50นะฮะ
모든 것을 꿰뚫 는
เดี๋ยวดู damage ออลลี่นะครับผมบอกเลยว่าหน้าสั่นกันทั้งทีม นี่แหละครับทีม speed มันแรงแบบนี้นะฮะ เฮ้ยอย่าตีเยอะโอ้โหชาเซเลอร์จะหมดชีวิตนะนี่เกาะหมดไหมนั่นน่ะ โอ้โหไอแฝดสวนกลับมาครับตีตัวสวนเข้าไป เป็นไงล่ะฮอกเดสเข้าโอ้โหไอเจแทโอโชว์ขาอ่อนนะฮะ <laughs> โอ้ย นี่ไงโดนเข้าไปสิ โอ้ยอย่าตีอย่าตี
나의 숭고한 실험을 희생하라.
ดูดิอย่าตายนะโว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ เอ้ยติดเดทไปหนึ่งตัว เอ้าแล้วไม่โดนแฝดชิบหายแล้ว ออลลี่แม่งมีแหวนชุบแน่นอนครับแบบนี้ผมเดาได้เลยนั่นไงกูว่าแล้วแม่งลุกขึ้นมา <laughs> โอ้ยกูตายหมดทีมแล้วอย่างนี้ นี่ไงเอาคืนไปดิ ต้องแบบนี้เนี่ยฮิวแน่นอนได้ฮิว2ตัวเลยครับ คิดผมเหลืออีก turn หนึ่งไหมเนี่ยถ้าเหลือ turn หนึ่งยังได้อยู่ ได้อยู่ครับเหลืออีก turn หนึ่ง นั่นไงโดนเร่ง <laughs> หมดแล้วครับยังไงล่ะทีนี้สไป ความหวังสุดท้ายนั่นแหละจัดมันหน่อย
이것이
สวยๆ
어머니의
ของงามๆอึส นี่แหละ โอ้แล้วแทโอแม่งยังมีแหวนชุบอีกแหวนชุบกันกี่วงวะ
공고한 실험
ไอพวกบ้า แหวนเยอะไปละเอ้ยเอ้ยเอ้ยยัง นั่นแหละสไปเคาะมัน ชึบชึบ นั่นแหละได้มาอีกตัวน้ำแข็งแตกตายไหมไม่ตายชิบหายแล้ว
이것이 어머니의
<laughs> เรียกมันเรียกแม่แล้ว ที่หายแล้วกู no อย่าแทโออย่าโอ้โหรูดี้แข็งใจไว้ โอ้โหเหลือ160ชิบหายแล้วไง โอ้โหกูตายก่อน โอ้โห มันมีอีกชีวิตหนึ่งโอ้โห ในระหว่างที่ผมอัดไปนะครับผมก็เริ่มคิดแล้วว่าผมจะลงคลิปนี้ดีไหมนะครับ
짚겠습니다.
ทำไมโลกมันโหดร้ายอย่างนี้ครับ เฮ้ยแต่ว่ายังดีครับผมเปิดมาคลิปเกมแรกผมชนะนะครับอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับคราวนี้เราเจอยอนฮีนะฮะ นั่นไงมันเปิดเพิ่ม cooldown กูก่อนเลยผมบอกเลยนะเวลาเปิดเพิ่ม cooldown แบบนี้ครับโอกาสชนะแม่งเหลือกระปิ่งเดียวนะครับผมบอกเลย โหเหลืออีกนิดนึง เอ้ยอย่าเร่ง turn กันเยอะนะ เดี๋ยวตายนะ อย่าเร่ง turn บ่อย นั่นไง laser beam ครับผมดู skill นะครับดูความแรง <laughs> บิน เขาเรียกแต่ชนีสั่งตายนะฮะ skill ฮยอนฮีเนี่ย ขอเร่ง turn หน่อย
사막의 뜨거운 폭풍.
โดนสะท้อนโดนสะท้อนโอ้เขาไม่มีแทโอไม่มีตัวสะท้อนเอ้ยไม่มีตัวการสะท้อนบินไปสิฮิว สะท้อนแข็งไปดิ เอ้าไม่โดนเหรอไม่เป็นไรอันนี้แหละแข็งแน่นอน
이것이
ชิไปบอกจัดให้ น้องกลายเป็นน้ำแข็งไปซะ
잠들 수 없어.
และเคาะต่อติดเดฟไปดิ มีฮิวอ้าวชิบหายแล้วกูอันนี้กูตายไปเลย
어머니의 따뜻함인가?
ไม่ต้องชุบก็ได้นะคริส เดี๋ยวนายก็ตายหรือเปล่า
준비됐지?
ไอแฝดตีใคร โอเคไม่มีใครตายครับอย่างนี้ได้อยู่ ยังไงจ้าน้องแฝด ต้องชนะต้องชนะชนะแหละเขาไม่มีเร่ง turn นะครับคริสเราทำหน้าที่ได้เต็มที่แน่นอน แพ้เกมนี้กูจะเลิกเล่นเซเว่นไนท์เลยนะบอกเลย
어디 한번 막아봐.
แฟดบอกแน่ใจเหรอ <laughs> ระวังได้เลิกนะไม่โว้ยกูไม่เลิกโว้ย มันต้องไม่เลิกเนี่ยเดทหน้าแหกไปดิแฟด นี่เดทสาม อ้าวมีชีวิต มาจัดให้กูใส่เดทกันเยอะไม่ต้องห่วง มา พี่จัดให้ งอนะฮะไม่ขายขี้หน้านะฮะอย่างน้อยก็มีชนะ2เกมนะครับ เพื่อความจุใจนะครับอีกสักเกมแล้วกัน นะฮะขอชนะได้ไหมแบบชนะ3แพ้3มันก็ยังดีนะฮะอย่างน้อยก็ win rate 50%
시간의 바다 속 에서
นั่นไง มึงอะไรของมึงวะเนี่ยมันล็อก skill มันเปล่าวะ <laughs> เริ่มข้องใจแล้วนะ โอ้โหต้องแบบนี้นี่สับเดทโอ้โห one shot one kill นี่มัน ชาวประมงระยาหรือเปล่า โอ้ย เอาละฮะมันใช้แหวนชุบไปแล้ว2อันครับ มาแหวนชุบมึงหมดไปแล้ว2อันใช่ไหม อ้าวพี่คิสกู นี่ไงแหวนชุบมันหมดแล้วขอฮิวหน่อยขอเลือดหน่อยหนึ่งสะอึกนะ เลือด อย่างนี้ค่อยดีหน่อย เฮ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเร่งเธอเราอย่า คิดสึติดเดทไปหนึ่ง จิ้มเข้าไปสิ ฮิวฮิวฮิว
어디 한번 막아봐.
ไอพวกไม่มีการสถานะนายต้องโดนแบบนี้เดทกันหน้าแหกนะฮะบอกเลย
준비됐지?
มาอาโกจาโบมาตัวบัฟมึงหมดละมึงมาเลยไอแฝดไอเด็กนรกมาเนี่ยสวดทรงวิญญาณลาก่อนแทโอ50ก็เท่านั้นแหละเมื่ออยู่ต่อหน้าชานเซลเลอร์เจ้าก็กลายเป็นผุยผง
단숨에 없
แน่ใจเหรอว่าจะสับพี่แบบนี้เนี่ย
여기까지.
พี่จะโดนคริสเคาน์เตอร์แน่นอนกระโดดกลับเข้าไปอ้าว โอ้โหคริสไม่เคาน์เตอร์ผิดสคริปต์เลยอ่ะสไปโตะจัดไป จัดหนึ่งแข็งให้น้องแฝดนี่ไงคิดบอกซ้ำให้เลยนะฮะโอ้
소중한 것들을 지켜내겠 다.
นะครับอย่างน้อยก็กู้หน้าได้นะ2เกมสุดท้ายนะครับก็
고요한 편히를.
เรียกว่าไงเพิ่งก็เคยจริง live stream ใช้ทีมนี้มาหลายรอบนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการมาแนะนำของไอเทมสวมใส่แบบจริงๆจังๆแล้ว passive แล้วก็ เขาเรียกว่าไง เหมือนโชว์การเล่นให้ดูแบบครบถ้วนนะครับว่าโอเคแผนของทีมนี้ไม่มีอะไรมากครับรูดี้นะครับหรือไอรีนนะครับออกเร่ง turn ก่อนนะครับเพื่อเอาการสถานะออกจากนั้นเนี่ยสไปค์กับคริสเนี่ยจะเป็นตัวเก็บนะครับก็คือด้วย death ของคริสนะครับหรือว่าจะใช้น้ำแข็งของสไปค์เนี่ย damage ก็ถึงเหมือนกันนะฮะพอเป็นซอมบี้เจอซอมบี้อะไรก็แล้วแต่นะครับชานเซลเลอร์จะช่วยเก็บทีหลังให้นะครับ อันนี้คือแผนของทีมนี้นะครับโดยเน้นสถานะเป็นหลักนะฮะอย่างที่บอกไปว่าของสวมใส่ผมเนี่ยไม่ได้ดีเด่อะไรนะครับเขาใส่ของบวก7บวก10กันแล้วผมยังใส่ของเอาเวบวก5นะครับข้อดีคือประดับผมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับมีประดับชุบ2อันนะครับแล้วก็ ไอเทม dedicate ผมเนี่ยก็พอมีตัว option อยู่นะมันก็เสริมได้พอสมควรแม้ว่าค่าสถานะ ค่า stat หรือว่าค่าพลังเนี่ยมันจะน้อยซะหน่อยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้บวกนะฮะเขาบวกเลือดกัน 2,000 นะไอ้พวกเนี้ย เขาจะไปหา orb เลือดมาบวกกันสัก 2,000 อะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่มีนะ เอาเป็นว่า จะพยายามทำทีมอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็อันนี้จะเป็นเซิร์ฟคริสเนอะสำหรับบางคนที่อยู่เซิร์ฟรูดี้ก็อาจจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหมือนนิดนึงนะครับแต่ว่า นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ของไม่ต้องแน่นมากนักในระดับหนึ่งแต่ผมสามารถไต่ขึ้นกระโดดม่วง 4,300 4,400 ได้นะฮะก็ ถ้าชอบนะฮะก็ฝากถึกเดทไว้ในใจของทุกคนนะครับเรียกว่าได้เป็นถึกเดทเซเว่นไนท์นะฮะมีชาสเลอร์หน้าหล่อหนึ่งคนนะครับมาแจมนะฮะโอเคยังไงก็ แอดก้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิป arena มันๆแบบนี้อีกเช่นเคยในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย